เอาพนมมือขึ้นเด้อพนมมือขึ้นเด้อ แล้วพูดตามนะครับพูดตามนะ สาธุสาธุสาธุ ข้าพเจ้าชื่อนายชื่อนาง ขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ ศิลาสิริจันโท นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และตลอดไป ขอบุญญาบารมี ขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท จงเกื้อหนุน ให้ลูกศิษย์คนนี้ อยู่ดีมีสุข